วัดแดงประชาราษฎร์สงบร่มเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่ พระอธิการธงชัยเมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประกาศร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงยามตายามพระอาทิตย์ส่องเจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคอง งานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปี ชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังธรรมเทศนาเสียงสวดมนต์ไพเราะดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดนานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนเข้มแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรืองและขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบานพระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันนามนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ทำบุญที่วัดแดงชื่นใจยิ่งนัก ได้พบไปญาติมิตรสร้างความรักสามัคคีขอให้บุญกุศลส่งผลให้เจริญ สุขกายสุขใจตลอดไป ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนา วัดแดงประชาราษฎร์สงบลมเย็นใจ พระพุทธรูปงามสง่าประดิษฐานอยู่พระอธิการทรงใช้เมตตาธรรมสูงส่งนำพาพุทธศาสนาส่องแสงทั่วลางานบุญประเพณีสืบทอดมาช้านานสงกรานต์เข้าพรรษาออกพรรษางามประการร่วมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจ วัดแดงเป็นศูนย์รวมใจ ของชาวเรา ทำสร้างกุศลชีวิตย่อมเป็นสุข อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีไทย ร่วมกันสืบสานตำนานแห่งวัด วัดแดงจะอยู่คู่เราชั่วกาลนานขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ขอให้เจริญก้าวหน้าในทุกสิ่ง เชิญมาร่วมงานบุญวัดแดงประชาราษฎร์ร่วมกันสร้างกุศลสืบสานพระพุทธศาสนาวัดแดงงามตายามพระอาทิตย์ส่องเจ้าอาวาสใจดีมีเมตตาประคองงานบุญใหญ่จัดขึ้น ทุกๆปีชาวบ้านหลั่งไหลมามาทำบุญทั่วกัน ตักบาตรเช้าวันใหม่ ฟังคำเทศนาเสียงสวดมนต์ไทยรับดังก้องทั่วนา รำวงย้อนยุคสนุกสนานเด็กเล็กผู้ใหญ่ร่วมรื่นเริง ทำได้กุศลสงบใจเบิกบานรักษาประเพณีไทยสืบทอดงานสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวชุมชนแข็งแข็งวัดแดงเป็นศูนย์รวมใจมาวัดแดงรู้สึกอิ่มใจ ได้พบไปญาติมิตรคลายทุกโศกไป ขอให้วัดเจริญรุ่งเรือง และขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจ เชิญชวนทุกท่านมาทำบุญที่วัดแดง ร่วมสร้างกุศลสืบสานประเพณีไทย ขอให้บุญกุศลส่งผลให้ทุกท่านประสบแต่ความสุข ความเจริญ เสียงระฆังดังกังวานชวนใจมาทำบุญ วัดแดงประชาราษฎร์ร่มเย็นเป็นสุขยิ่ง วันนี้วันดีวันมงคลมาวัดแดงกันเถอะ รวมกันทำบุญสร้างกุศลให้ใจเบิกบาน พระอธิการธงชัยนำพาเราทุกคนมาสร้างบุญกุศลร่วมกัน วันน้ำมนต์ถวายสังฆทานฟังธรรมะสอนใจ ร่วมกันตักบาตรข้าวเหนียวปั้นหุ่นคนน้ำงานบุญวัดแดงสืบทอดมาช้านานเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต
ค่ะในนามของรพสตตำบลบางสีทองนะคะ ก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดวัดแดงนะคะ หลวงพ่อที่ได้นำเครื่องข้าวของเครื่องใช้อุปกรณ์ต่างๆสำหรับผู้ป่วย ที่ยากไร้นะคะ ในตำบลบางสีทองก็ใน นามของรพสตบางสีทองก็ขอกราบขอบพระคุณท่านเจ้าวาดเป็นอย่างสูงนะคะ
ก็ ก็ที่ไป ศูนย์อพยพ สุรินทร์ศรีสะเกษมาเอาของไปให้เขา เครื่องวัดอุณหภูมิไปเยอะ เรื่องให้คาถามหาเศรษฐีเขาอีกนะ จำได้ไหม คราวคราวที่แล้วที่ให้ไปบอกว่า คาถามหาเศรษฐีเลิกซื้อหวยรวยทุกคน มันเฮกันใหญ่เลย ปรากฏว่า พอหวยออกโทรศัพท์มา บอกถูกกันทั้งหมู่บ้าน
รถหลวงพ่อเออ
ถูกกันทั้งหมู่บ้านบอกอ้าวบอกเลิกซื้อหวยรวยทุกคนทำไมถูกกันทั้งหมู่บ้านเขาบอกทะเบียนรถหลวงพ่อ
อืม
<laughs> นี่ เออก็เลยโอ้ที่คนอีสานนี่เขา สุดยอด นะชาวบ้านก็คนละยี่สิบสามสิบยี่สิบสามสิบอะไรเงี้ย เป็นลักษณะอย่างนี้ ก็ถือว่า ก็มีมีมีพรรคพวกเขาก็ด่าเหมือนกัน ไปทำไมเขากำลังยิงกันอ้าว
ต้องไปตอนเดือดร้อนสิ
เออก็ใช่ นี่มันถูกต้องนะโยมแล้วเออคนไทยก็เราคนไทยอ่ะเพราะว่าคนไทย มันก็ต้องไปช่วย เอาเอาวัตถุมงคลไปให้อะไรไปให้เนี่ยเออเขา
พัฒนาสาธุ
ชาวบ้านเขาดีใจด
หีลวงพ่ออยู่เป็นร่มโพร่มไทรของพวกหนูอีก
ใจ อืม
ยาว
อ่านั่นแหละแต่ว่าอ่าคน คนไอ้รถอีกคันหนึ่งนี่พอไปถึงสุรินทร์นี่ยางระเบิด
อืม
หน้าศาลากลางพอดีบรรทุกไปเต็มที่เลยอ่ะ
อ๋อเราเอาของไปเยอะของไปเยอะ
อ่าน้ำหนักเกิน
โอ้ท่าน
ครับเราของของไปเยอะของไปเยอะก็บรรทุกไปขนไปชาวบ้านเขาก็ดีใจที่เรานั้น
สาธุ พ่ออายุยืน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 นะ
เราก็ดีใจบอกว่าโอ้โหนี่ครัวหลวงมาก่อนเพื่อนครัว ครัวพระราชทานนี่ไปเขาบอกทุกที่เลย ไปถึง
ลุกเลย
อ่ามีปัญหาไปถึง มีแต่คนรวยเท่านั้นเองที่
บริจาค
พักโรงแรม นอกนั้นก็พักตามศูนย์ นะแล้วก็ข้างใน
ดีใจแล้วล่ะลุงทำแล้ว
ไอเราเรากลับมาได้ข่าวเขาก็ยิงกันนี่นะ
อืม
ไอโดนเนี่ยโดน
ใช้โดรน
เออเออโดนสกัดในตัวในตัวเมือง
ระเบิดยังขาดอยู่เลยค่ะขา
นะ
ขายังขาดอยู่
เหรอ
ขาดไปแล้วเมื่อวานขาดคนแล้ว
อ๋อ ก็คุมคุมสติให้ดีๆโยม
ไม่ได้ให้นายกขาดอีกขาก็ได้
อืม นะ แล้วนี่แจกกันเผื่อจะได้ไปแนวหน้า
อ่า <laughs>
อ่า เอาอันนี้
ไม่ยอมตาย
นี่ไงนี่นี่นี่อ้าวนี่นี่อันไหนอันไหนที่มีโต๊ะ
เออ
โต๊ะตั้ง
ตายอะไรไหมเอาโยม
หมอหมอ
อ่า อ่าคนไหนที่ยังไม่ได้ที่ที่มีโต๊ะอ่ะ
หนูได้แล้วเมื่อกี้
เออ อ้าวแล้วไม่ไม่งั้นก็เอานี่นี่ที่นี่ผ้าห่มพุทธเมตตาเนี่ยอันเดียวกัน
อ๋อ
แต่นี้เรา เห็นเออไปเจอกรอบก็เลย ไปใส่ใส่กรอบ อ่ะนี่นี่ด้วย
อืม
วางไว้หัวนอนโยมวางหัวนอน
อ๋ อ
นี่ไม่กล้าปลุกเสกโยม
ใส่เงินด้วยไหมคะหลวงพ่อ
ฮะ
ใส่เงินแล้วเงินจะเข้าใช่ไหมคะ
<laughs>
ใช่ก็นี่กับถุงเงินเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวต้องเอาเอาเงินใส่
นี่ถุงเงิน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 
ตัวเนี่ย
ถุงเงิน
เงินถุงทอง
เต็มถุงเลยนะคะ
สาธุเงินไหลมาเทมา
รอบนี้สี่ศูนย์ไงห้าศูนย์ออกแล้วเดี๋ยวเหลือสี่
ได้
เอ้ยเอ้ยกระเป๋าเลยเนี่ยเดี๋ยวได้ไป
ศูนย์นะ
เออ
ทำงานอสม ไม่มีวัน
อืมอ่า
<laughs>
เดี๋ยวเงิน
ไปถุงรับทรัพย์รับทรัพย์เดี๋ยวแจก
อ่ะ แจกโยม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยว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  เอาของเงินจะเข้า
อันนี้แจก
อ่ะ
แจกแจก
แล้วแต่โยมจะไปแจกได้ได้ได้
ฉันเก็บก่อนฉันเก็บได้ก่อน
เดี๋ยวไปให้อสมหนูต้องเข้าหมู่บ้าน อสมอยู่กับหนูเยอะค่ะ
นี่ได้โชคได้โชค
ฉันเก็บได้ก่อน
อ้าวนี่โยม
อสมอยู่กับหนูเยอะเดี๋ยวหนูไปให้หลวงพ่อ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะชั่งน้ำหนักกับ
อ้าว
แจกคนละอันนะ
วัดความดันรอได้เลยจ้ะ
เรียก
ได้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 
ออกทำออกทำงาน
ครับ
สวัสดีหลวงพ่อนะคะแล้วก็ผอ.ทุกท่านที่อนามัยบางสีทองเอ่อในนามประธานอสมหมู่สี่ก็รู้สึกซาบซึ้งในน้ำใจของหลวงพ่อที่เมตตาเอาเครื่องใช้มาให้กับคนที่ยากไร้แล้วก็มีโอกาสอสมก็จะไปช่วยกันที่วัด นะคะวัด
ครับ
วัดแดงแล้วก็ จิตอาสานี่ทำด้วยใจนะเงินเดือนไม่มี
อ่า
ลูกบ้านเจ็บขาขาดติดเตียงบอกอสมได้ยินดีค่ะ ยินดีและโมทนาตักหลวงพ่อหลวงพ่อทำอะไร
นี่ไม้เท้าก็เนี่ยธรรมดาในของ
ก็เนี่ย
โยมที่เขามาช่วยถ่าย <laughs> ของกันตนาเนี่ยเขามาช่วยถ่ายแล้วลบล้นฟั่มพอเขาค่อยชั่วแล้วก็
ให้ต่อ
เอาเอาให้ต่อ
ดีมากสาธุเลยสาธุเลย
อ่า
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อค่ะมีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวจะไปทำงาน
ครับครับ